สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะกับช่องแก้วพารวยนะคะวันนี้จะมาให้แนวทาง ดาวนะคะ ดาวปกติกับดาว วี ไอ พี นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอให้ท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้เพียงแค่แนวทางนะคะ มา ดาว มาอยู่ด้วยพี่น้อง เอ้าปากกาสีดำบอก มาฟันศูนย์นะคะ มารูดศูนย์นะคะ มาสองศูนย์นะ นะคะศูนย์สามศูนย์หกมาสองศูนย์มาเส้น เอา เอาแล้ว เอาแล้ว ใครตามก็ได้ตังค์นะคะ มา รอบต่อไป พรุ่งนี้มีสองดาวนะคะ ดาวปกติกับดาว วี ไอ พี นะทุกคน พรุ่งนี้ต้องอาศัย <laughs> ต้องแบบใช้เซตในการรูดนะทุกคน เพราะว่าหนูจะเจาะให้แค่ไม่กี่ตัวนะ เพราะว่าหนูวินกันแค่นั้นเองพอนะคะ เจาะสิบสองตัวเยอะเกินไป <laughs> พันสี่นะคะ ดาวปกติฟันหนึ่ง คนสี่หนึ่งว่าซาน เดี๋ยววินวินสี่ตัวให้ให้เลยนะคะ เจาะหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สี่ห้า ห้าเจ็ด สี่เจ็ด ศูนย์แปด แล้วก็สองหนึ่งนะคะ เด่น วิน แค่นี้เองเนอะพี่น้อง นะฮะ ดาวกับดาว วี ไอ พี ฟันสี่ดาวปกติ วันนี้ดาวนะคะ ทุกดาวนะคะ ขอให้เบาๆฟาแซนเบาอีกแล้วเบาอีกแล้ว บอกให้เบาอีกแล้ว <laughs> ไม่รู้จะนั่นดีนะทุกคน อะไรดีอ่ะเดี๋ยวกันนะหนูเน้นให้ หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ เจาะตามตัวให้ไหมตาหนูจะเจาะตามตัวให้นะคะ ถ้าใครชอบเล่นเจาะแบบตามตัวนะ ดาว วี พี สี่ สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดห้าห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปด ดาวปกติหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกนะคะ แล้วก็เด่น เด่นสี่กับศูนย์ สี่ก็สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะคะศูนย์ก็ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้า นะคะ ประมาณนี้หรือโยง สี่สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้า ห้าห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกนะคะ แล้วนี่คือวินวินนี่ให้หมดแล้ว เพิ่มมาสองหนึ่งศูนย์แปดกับสองหนึ่งแล้วก็เด่นสี่ศูนย์ ค่ะ อ่ะชอบตามนะคะ ไม่ชอบผ่านนะคะเพียงแค่แนวทางนะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยปังๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ